ตอนตายไปเขาให้ไปเขาไปเผาทิ้งอีก เขาบอกอย่าไปเลย นะก็ก็ไม่ได้ไปอยู่ดี เห็นไหมเนี่ย ทุกคนต้องคิดถึงว่าเอ๊ะฉันเกิดมาฉันก็ไม่ได้เอาอะไรมาแล้วตายฉันจะแบกอะไรไปนะ แล้วเอาไปทำไมอ่ะ เอาไปแล้วได้อะไร แล้วสิ่งที่ได้ในปัจจุบันทำไมไม่ไม่ทำคือธรรมะ คือการปฏิบัติคือการภาวนา การภาวนาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคุณต้องไปนั่งในป่าหรือไปนั่งในถ้ำ หรือมาอยู่วัด ทุกที่คือการภาวนา ทุกขณะจิตคือการปฏิบัติธรรม ยิ่งเราอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ เอ่อ เครียดในสภาวะสังคมเนี่ย ตอนนี้เราเปิดโทรทัศน์ไปช่องไหนก็มีแต่เรื่อง ฆ่ากัน ดูข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับไหนก็มีแต่เลือดแดงเต็มหนังสือพิมพ์ นะ แล้วมันก็เครียดมันรับมาโดยไม่รู้ตัวมันรับมาโดยไม่รู้ตัวบางคนทะเลาะกัน ไอ้ไอ้ด้านไอ้พ่อก็สีเหลืองไอ้แม่ก็สีแดงไอ้ลูกก็สีฟ้าไอ้หมาก็สีน้ำเงิน สี่สี่คนสี่สีตีกันหัวหัวล่างข้างแตก ไม่ได้อะไร นะ แต่ที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อให้จิตใจเรามาชำระใจที่มันแย่ๆใจที่มันสกปรกใจที่มันขุ่น ให้มันออกไปนะไม่ไม่ต้องเก็บความขุ่นเข้ามาข้างในให้คิดถึงว่าผู้ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยอยู่กับหลวงตาเยอะ บางทีมาวันสองวันตายละ บางที อ่า ยังไม่ทันได้ให้ยาเลย มาสองวัน หลวงตายังกลับไปไม่ทันเลยสมมติเนี่ย บินกลับไปปุ๊บบางคนรอหลวงตา พอหลวงตาไปถึงปุ๊บเครื่องบินจอดสนามบินปั๊บตายเลยบอกหลวงตามาถึงแล้วตายได้แล้ว เออคือบอกรอกันก่อนเดี๋ยวรอให้พบหน้าพบตาก่อนค่อยตาย เนี่ยก็มีมันมันง่ายมากไงความตาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดกำลังเตือนตัวเองว่าก่อนจะตายเนี่ยได้ทำอะไรไว้บ้าง ใจอ่ะยังทุกข์อยู่หรือเปล่า นะ ยิ้มยังออกอยู่หรือเปล่า หรือวันวันหนึ่งจะเครียดแยกเขี้ยวใส่กันจนฟันนี่จะออกมาเป็นเขี้ยวหมูเขี้ยวหมาแล้ว นะคิ้วก็ขมวดก็หากันแล้ว ไอ้ไอ้เล็บนี่กำลังจะงอกเป็นกองเล็บแล้วนะ นะเนี่ยทุกวันมันก็เป็นงั้นอยู่ นะเนี่ยคือ ใจใจที่มันส่งผลให้ร่างกายเราแย่ไปทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเรามามาที่มาแอปพูฟคือทำใจให้ดีแล้วเอาใจดีๆเนี่ยไปทำสิ่งที่ดีไปช่วยกันสร้างสรรค์จะลงโลกจะลงพระพุทธศาสนา บ้านเมืองไอ้ที่เขาจะทะเลาะกันเนี่ยห้ามก็ไม่ได้หรอกหลวงตาคนเขาเคยมาถามบอกหลวงตาแล้วมันจะจบไหมเนี่ยไม่จบหรอกเพราะอะไรมันเหมือนฝี ฝีที่มันรอเวลาแตกหลวงตาพูดไปต้องนานแล้วฝีที่มันบวมเป่งมันต้องรอเวลาแตก แล้วตอนนี้มันก็กำลังแตกโป๊ะมาแตกเลือดไหล พอหนองมันไหลแล้วก็ค่อยชำระแผลมันแต่มันต้องมีแผลเป็นนะต้องมีแผลเป็นจดจำจำแผลเป็นว่าถ้าอยากเกิดเป็นฝีอีกถ้าอยากเกิดเป็นมะเร็งอีกก็กินมันแหลกลานเลยไม่ต้องไปบรรยะมันยังไอ้พวกเป็นมะเร็งนี่เพราะอะไรกินแหลกกินลานนะ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า สมองลิงเนี่ยนะ กิน เนื้อดิบๆเงี้ยนะ ไอ้เหล้าที่พ่อแม่ไม่เคยให้มันกินมันก็กินนะบุหรี่ที่พ่อแม่ไม่เคยสอนให้สูบก็สูบ นะ เนี่ยมันก็เลยเป็นสาเหตุของความโรคภัยไข้เจ็บมากมายก่ายกองแล้วก็ทั้งอารมณ์ จิตใจของของเราแต่ละคนที่มันเครียดตลอดเวลามันสั่งสมความโกรธความโลภความหลงอยู่ในจิตใจตลอดเวลาเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุของมะเร็งได้ โดยเฉพาะมะเร็งตับ มะเร็งตับเนี่ย ใครที่เป็นคนขี้โกรธง่ายเนี่ยระวังไว้เลย เตรียมมะเร็งตับไว้เลย นะชัดเจนทีนี้ผลวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ ผลงานวิจัยมันก็มี อย่างคนไข้บางคนมาจากชิคาโกอเมริกาเนี่ย แกก็ยอมรับเลยว่าตลอดเวลาเนี่ยแกโกรธตลอดเวลาอยู่กับพี่กับน้องกับพี่กับเมียอยู่ไม่ได้อยู่แล้วต้องทะเลาะกัน จากห้าปีเป็นสิบปีพอยี่สิบปีนี่ตับขึ้นนั่นแหละ เท่ากำปั้น ไปรักษาชิคาโกก็ไม่ไหวต้องมารักษากับหลวงตาลูกเป็นหมอก็รักษาไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะความโกรธไม่ได้แก้เนี่ยแต่พอมาอยู่วัดอ้าว ให้มีความสุขอยู่ในโลกส่วนตัวอยู่เป็น family นะตอนเย็นสวดมนต์รับประทานรับประทานยา ใส่บาตรตอนเช้ามาทำกิจกรรมออกเอ็กซ์ไซส์กำลังกาย เย็นๆค่ำๆน้องจิตอาสาจากแพทย์ที่นู่นบ้างโรงเรียนแพทย์นี่บ้างพยาบาลบ้าง จิตอาสาจากโรงพยาบาลต่างๆก็มาหมุนเวียนกันมามาดูแลคนไข้นะแล้วก็ญาติคนไข้ที่เป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านคนไข้หลวงตาชื่อเพราะมากมิถิลานครโอ้โหยิ่งใหญ่มากว่า แบบเอาใหญ่ๆเลยนะ มิถิลานครแบบคนไข้นี่น่าอยู่มากอยู่กันเป็นแถวนอนกัน พอเย็นมาก็โจ้กัน สนุกสนานไม่เห็นเหมือนคนป่วยเลย นะนั่งนะคุยกันขโมงโฉงเฉงว่าเนี่ยฉันจะได้กลับบ้านแล้วท้องยุบแล้วเดินได้แล้วยายเพิ่งกินยาไปสิบเจ็ดหม้อเองเดินกลับบ้านได้แล้วนะนี่คือความเป็นอยู่ที่อาศัยธรรมะเป็นตัวเชื่อมสมาธิเป็นตัวบำบัดโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็สมุนไพรแล้วก็แพทย์จิตอาสาพยาบาลจิตอาสาที่มาดูแลผู้ป่วยซึ่งกันและกัน โดยไม่ได้คิดค่ายาค่าหมอ นะที่นั่นฟรีหมด ปลูกผัก แปลงยาวอย่างเงี้ย กินกันไม่ไหวไม่ไหว ผักปลอดสารพิษไฮโดรโปนิกปลูกให้กินฟรี ยากินฟรีอยู่ฟรีน้ำไฟฟรีทำอะไรฟรีหมดแม้กระทั่งวัวเนี่ยหลวงตาก็เลี้ยงให้มันฟรีฟรีซื้อหญ้าให้วัวกินไม่เคยเก็บเงินวัวสักบาทหนึ่ง ฟรีก็ก็เขาไปไปซื้อมาจากโรงฆ่าสัตว์อ่ะ ไปซื้อจากโรงฆ่าสัตว์มันก็ ก็สงสารมันใช่ไหมมันก็ ฟรีพอฟรีเสร็จแล้วก็วัวก็มีความสุขออกลูกแพร่หลานโอ้วัวมันเป็นเจ้าอาวาสนี่หว่ามันอยากจะไปตรงไหนมันก็ไป ของมันเมื่อกี้แล้วเออสัง สงสารก็นึกถึงภาพอินเดียตอนไปอินเดียเออคนอินเดียนี่เขาไม่โหดร้ายนะวัวมันเดินไปในตลาดมันก็ไปกินตรงนู้นกินตรงนี้เขาก็ให้มันกิน นกยูงก็อยู่ในอินเดียก็บินไปตรงนู้นบินไปตรงนี้นะไม่เห็นมันเหมือนเมืองไทยเมืองไทยนี่โผล่ไปเถอะแม้กระทั่งหมาเนี่ยยังไม่รอดเลย เออ หมายังเสร็จนะพอบอกมาสกลบอกท่านกินหมาเปล่า โอ้ไม่มีไม่มีคำถามเลยจ้ะ พอกินหมา หน้าเราเหมือนหมาตรงไหนวะ นี่คือคือชีวิตชีวิตที่หลวงตาอยู่อย่างอยู่อย่างสบายสบายไม่เคยเครียดแม้แม้งานจะหนักไหนก็ไม่เคยเครียดเพราะว่า ความเครียดไม่ได้ทำให้โลกสดใส นะไม่ได้ทำให้โลกดีขึ้นโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ได้หายเพราะความเครียดของคนและหนังสือเล่มนี้ยูเนสโกอเมริกาเนี่ยเอาไปแล้วเอาไปเป็นผลงานอยู่ในรัฐสภาสภาคองเกรสรัฐวอชิงตันขอไปบอกว่าโอ้ผลงานหลวงตา ไปทั่วโลกแล้วแล้วเป็นคู่มือที่มันเกิดจากจิตเรา <coughs> จิตเราตอนเราป่วย ตอนเราป่วยพระอรหันต์มาบอก ในนิมิต เทวดามาบอกต้องหมดสวดนี้นะต้องอย่างนี้อย่างนี้โอ้ไม่เป็นไรเทวดาเนี่ยผมสวดอยู่แล้ว <laughs> ยังเก่ง <laughs> คือคือหมายความว่า เราอาศัยวิกฤตความเจ็บปวดความทุกข์เนี่ยได้ทำสมาธิ จะดี เพราะอะไรเพราะว่าเวลาคนปกติเนี่ยมันไม่มีตัวบังคับใช่ไหม มันเหมือนกับ แล่นไปตรงนู้นตรงนี้เฮ้ยพอเจอมะเร็งบอกเฮ้ยกูจะรอดไม่รอดวะเนี่ย แต่ไม่รอดก็ตายตายแล้ว จะไปไหนอ่ะ ทำไมไปไม่ไปสวรรค์นิพพานก็นรกนะ <laughs> แล้วก็ต้องเลือกเลือกหนทางนี่นะว่าใช้สมาธิสมาธิจิตตั้งมั่นเรากำหนดจิตเข้าไปพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยรับรองโรคทั้งหลายหายหมด ความทุกข์หายหมด นะความโง่หายหมดความทุกข์ความจนหายหมดแล้วก็สบายใจ พุทโธเนี่ยเห็นไหมพุทโธคำเดียวเนี่ย มันช่วยได้ทุกอย่างแล้วไม่ใช่ไม่ใช่หลวงตารักษาแต่ศาสนาคริสต์นะไอ้ศาสนาพุทธพอศาสนาคริสต์มาหลวงตาก็บอก พูดถึงพระเจ้า เดี๋ยวพระเจ้าจะช่วยท่าน นะพอศาสนามุสลิมมาไม่เป็นไรเดี๋ยวอัลเลาะห์ช่วย อาบังไม่ต้องห่วงนะเราก็ต้อง ต้องใช้ประยุกต์เข้าไปหากันอย่าไปแบ่งแยกว่าเฮ้ยฉันคือพุทธฉันคือคริสต์ฉันคือมุสลิมอิสลามเขาก็ตีกันวุ่นวายหมด ใช่ไหมทุกคนในทุกศาสนาอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขด้วยสันติธรรมและพลาดอนภาพนะเท่ไหมพลาดอนภาพ อยู่อย่างพลาดอนภาพมีความสุขนะจิตใจปัจจุบันมีความสุขแล้วไม่ต้องกลัวอดตายอดตายมันเลยไปหาหลวงตาแจกฟรี นะหญ้าเยอะให้กินหมดอะ ว่าเอามันก็ให้กินข้าวมันอยากโง่ให้กิน ให้กินให้กินข้าวภาวนาไม่ลงกินหญ้าอาจจะภาวนาลง กินข้าวกิเลสมันเยอะใช่ไหมกิเลสมันเยอะมันภาวนาไม่ลงพอกินหญ้ามันภาวนาลง แล้วคนเราต้องทรมานบ้างต้อง ถูกตัดอีกแล้ว มาคราวหน้านี้ต้องไม่ถูกตัดนะวันนี้วันนี้หลายตัด นะ เพราะว่าอะไรกิเลสเราไปส่งเสริมกิเลสมากส่งเสริมคนในเมืองส่งเสริมกิเลสมากว่าแล้วมันอยู่ในที่สี่เหลี่ยม เหมือนคนไข้ที่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมันเครียด วันๆก็เจอแต่สี่เหลี่ยม แล้วยังไม่ชอบหน้าเหลี่ยมอีกนะ มันเครียด นะไอ้ความ ความเครียดเนี่ยมันต้องออกไปหัวเราะ หัวเราะมีความสุข แล้วหลวงตามีความสุขไม่เคยมีความทุกข์อะไร คนไข้อยู่ที่นู่นอาม่าอาม่าอยู่ที่อาม่ามาคนหัวเราะทั้งวันอาม่าเป็นมะเร็งกระเพาะอาม่ามีความสุขมากวันนี้แกก็มาวันนี้แกมาดักรอแกเป็นแฟนคลับแฟน เนี่ยทุกทุกอย่าง ทุกอย่างในโลกนี้มันมันอยู่ที่มุมมองของเราถ้าเรามองไม่เป็นจะเป็นทุกข์ทุกเรื่องอ่ะถ้ามองไม่เป็นเป็นทุกข์หมดอ่ะถ้ามองเป็นมันเป็นสุขทุกเรื่องอ่ะบอกเออมันก็ดีเหมือนกันนะน่ะใช่ไหมอย่างพระพุทธเจ้าท่านถามสาวก ท่านการที่จะไปเมืองนั้นเนี่ยถ้าถ้าเขาด่าท่านนะเขาจะว่าไงนี่หลวงตาจะพาลืมบทสวดมนต์แล้วเนี่ย มันจะเลยเวลาแล้วเดี๋ยวพอมันห้าโมงใช่ไหมโอ้เดี๋ยวไว้ข่าวตอนต่อไป ต้องต้องต้องเบรกเบรกไว้ <laughs> เดี๋ยวจะไปติดตามเอาเริ่มเปิดไปที่หน้านี้เลยนะเพราะว่า เอ่อสวดอิติปิโสก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่พอมันจะไม่ต้องแปลนะเพราะว่าอิติปิโสแล้วก็พาหุงนะ แล้วก็ แล้วก็มาที่ชินบัญชร แล้วก็มาที่เอ่อ นโมเมนะอิมินาฐานเป่ารู้สิบนาทีเอาเท่าที่ได้ก็แล้วกันเลยสิบนาทีเนาะ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นพอใจในสิ่งที่ตนได้ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน โลกวิดูอนุตตโล ปุริสธรรม เนวมนุสสานาบุตโธ ภะคะวา ติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะหิโกปัจจ ตังเวทิตาโบวินยุหิติสุปฏิปันโน กสังโฆโอชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสัง โฆ ยะหายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ดีดังจัตหาลิปุริสายุคานิอาถาปุริสปุก เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ภาหุงสหสมาภิ